คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมมิดดามอิงติ้ง สวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับฮานอยวันนี้นะครับประจำวัน อาทิตย์นะครับที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรเด็ดๆแม่นๆนะครับจากทางช่องแอดคิมมิดดามอิงติ้งเข้ามาแล้วที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับให้ทางช่องแอดคิมมิดดามอิงติ้งด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก เอฟ ซี มิตรรักรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสูตรของแอดมินคิมมิดดามอิงติ้งก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับสองตัวเด่นให้อยู่ที่ สาม กับ เจ็ด นะครับก็มาทุกนอยนะครับผมสำหรับสามนะครับผมในรอบแรกก็มา สี่สาม ตัวเจาะนะครับผมในรอบเฉพาะกิจพิเศษก็ สี่สาม ตัวเจาะนะครับสำหรับปกติ เก้าสามแปดสาม เด้งๆทั้งคู่นะครับ วี ไอ พี แอดส่งเข้าบ้านให้นะครับ สองหนึ่ง ตัวเจาะ มิดด้ามอิงติ้งนะครับใครมีบ้านอยู่นะครับแอดก็ส่งเข้าบ้านนะครับในรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี ก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องนะครับได้มีความโชคดีคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับแอดก็บวกออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาชมชุดวินนะครับก็จะมีเลขศูนย์ สาม แปด หนึ่ง เจ็ด สองนะครับสายวินนะครับ สองตัวเด่นเน้นไปอยู่ที่สามกับแปดนะครับแปดกับสาม สำหรับสามตัวเด่นจะมีศูนย์ สาม สาม ศูนย์ นะครับบวก สี่ สาม สาม สี่ บวก ห้า สาม สาม ห้าบวก สาม หนึ่ง หนึ่ง สามบวก เจ็ด สาม สาม เจ็ด บวก สาม สอง สอง สาม สายเจาะนะครับสายรูดปลอดภัยดี สำหรับแปดจะมี ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ บวก แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด บวก แปด สอง สอง แปด นะครับบวก แปด สี่ สี่ แปด บวก แปด ห้า ห้า แปด บวก เจ็ด แปด แปด เจ็ด นะครับสำหรับสายเจาะนะครับสายรูดก็รูดแปด สองตัวเด่นก็คือแปดกับสามนะครับเม็ดเดียววันนี้ก็คือแปดนะครับใครชอบเม็ดเดียวก็คือแปด นะครับอ่า สำหรับ สามตัวเด่นนะครับวันนี้เด่นตัวสามหรือว่าสามตัวเด่นนะครับก็จะมีคัดพิเศษ สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม บวก หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม สาม แปด หนึ่ง บวก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง บวก เจ็ด สาม สอง สอง สาม เจ็ด บวก สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม บวก สาม เก้า แปด แปด เก้า สาม สำหรับเบิ้ลจะมี ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สาม สาม แล้วก็ แปด แปด นะครับสายเบิร์นตามนี้นะครับสำหรับแนวทางจากทางช่องแอดคิมมิดามอิงติงนำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับชื่นชอบก่อนออกไปก็ลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้โชคดีมีแต่ความสุขทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ